ครับ สวัสดีครับ ช่วงวันหยุดครับ ผมก็หา วิธีการเปลี่ยนตัว Control Air ครับ <coughs> ปกติเนี่ย เราจะมี ตัวแกนเพื่อที่จะ ปรับแอร์ไปด้านบนด้านล่างด้านซ้ายด้านขวานะครับ ถ้ารถยนต์ใช้มา แบบสักเจ็ดปีหกปีก็จะเริ่มแตกครับ ผมก็ซื้ออันเนี้ยมาจากในอินเทอร์เน็ตนะครับ ในแอปส้มแต่ว่าเวลาเราซื้อเราก็พยายามเลือกรุ่นแล้วนะว่าเป็นรุ่น w สองศูนย์สี่ ของ C Class แต่ว่าพอเรามาใส่โอ้มันไม่ได้ใส่ง่ายอย่างที่คิดครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าแกะซองมาแล้วอะไรที่ใช้ของเดิมได้เราก็จะใส่ไปมันก็จะมีสามชิ้นแบบนี้ครับ ชิ้นที่เป็นตัวยึดนะครับ กับตัวจับแล้วก็ชิ้นชิ้นที่เป็นแบบตัวแกนเพื่อที่จะควบคุมไอตัว ใบพัดข้างในนะครับ ก็คิดว่าเราใช้ของเดิมได้ของใหม่มาก็พยายามจะเสียบนะครับ เพราะว่าเขาก็จะมีเขี้ยวแบบนี้ครับ ด้านบนสามเขี้ยวด้านล่างสองเขี้ยวนะครับ ผมก็พยายามลองนะครับ ลองทั้งเอาสามเขี้ยวขึ้นข้างบน เอาสองเขี้ยวขึ้นข้างบนบ้าง เอาสามเขี้ยวลงข้างล่างบ้าง สุดท้ายก็ ไม่สามารถทำได้ ผมพยายามทำอยู่นานมากนะครับ เพราะว่าเวลาเราใส่ไปเนี่ยเหมือนมันไม่สามารถล็อกได้ครับเนี่ยครับผมพยายามแบบเสียบเข้าไป เพราะว่าตัวยึดของอ่ะตัวจับอันเนี้ยมันก็ยังมีอันเก่าอยู่ เพราะว่ามันแตกเฉพาะอ่าตัวยึดอันนี้นะครับ ผมมาซื้อเป็นสีดำก็คือมันมันมันเซลล์อยู่นะครับ ก็เลยซื้อจริงๆมันต้องซื้อสีครีม แต่ผมซื้อสีดำผมก็ลองสลับไปสลับมาก็ไม่ได้นะครับ เนี่ยมันจะมีของเก่าอยู่แบบนี้ครับ อันนี้คือของเก่าผมคิดว่าของใหม่เหมือนเหมือนจะใส่เข้าไปแล้วจะใส่ได้ แต่มันจะไม่ล็อกครับ ผมก็เลย <laughs> อ้าวลองดู ลองถอดไอ้เจ้า เอ่อ ชุด เอ่อที่เป่าแอร์เนี่ยออกมาทั้งยวงเลยครับ <laughs> ลองถอด การถอดต้องดึงขึ้นนะครับ ต้องดึงขึ้นฟ้า ดึงขึ้นเพดานนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวแกนหักนะครับ แต่ของมันก็เก่ามากแล้วด้วยนะครับ ผมขนาดผมดึงเนี่ยก็จะมีบางส่วนบางเขี้ยวหักนะครับเนี่ยครับด้านขวามือเนี่ยของแท้ ด้านซ้ายมือของใหม่ ของใหม่อยู่ข้างซ้าย ด้านขวามือมันมันจะขวามือเนี่ยจะเล็กกว่าของแท้จะเล็กกว่านะครับ ผมก็พยายามเอาอ่าของใหม่เนี่ยไปใส่ แต่พอใส่แล้วครับ มันเหมือนกับว่า มันไม่ยึดกับ ตัว ตัวล็อกเนี่ยครับ ของใหม่มันจะ เกี่ยวไม่ได้ คราวนี้วิธีการผมก็เลยตัดไอ้เจ้าเขี้ยวล็อกนี่เลย เพื่อจะเสียบเข้าไปให้มันอยู่ข้างใน เพื่อให้มันลงลึกที่สุด เพื่อให้มันล็อกซ้ายล็อกขวาได้นะครับ ก็ก็ก็ทำได้อยู่นะครับ ด้านซ้ายเนี่ยล็อกนะครับ แต่ด้านขวาเหมือนแบบไม่ค่อยไม่ค่อยโอเค แต่ว่ามันก็ยังสามารถคุม คุม control ได้บนล่างซ้ายขวาได้นะครับ แต่ว่าบางทีถ้าไอ้เจ้าตัวเล็กมาจับเนี่ยผมเชื่อว่าหลุดมือแน่ ก็เลยเอาประสบการณ์มาแลกเปลี่ยนกันครับ ก็แนะนำว่าอย่าซื้อครับ